สบายตัวอารมณ์ดีวันนี้พ่อแม่อยู่บ้านพร้อมหน้า ดูความดีใจครับ <laughs> โชว์ทรงผมใหม่แม่ตั้งแต่มานะยังไม่หายเลยเนี่ย เพื่อนเต็มเลย เล่นกับเพื่อนเขา ตัวนั้นตัวโปรดและโตมาด้วยกันเลยนั่นน่ะ เป็นเพื่อนเตี้ยต้องอดทน <laughs> เอาแย่งของมันนะแย่งก่อนนะ แย่งก่อนนะ โอ้ย โอ้ย แรงเยอะเลยนะ แรงเยอะเลยนะ โอ้เอาแรงมาจากไหนวะเนี่ยฮะ เอา โอ้แย่ง แรงเยอะ พ่อนะ พ่อนะ อารมณ์ดีพ่อแม่อยู่บ้านเนี่ย เกมเนี่ยเกมแย่งของแย่งเพื่อนเนี่ยชอบนะ เล่นกับพ่อแต่เด็กยันโตเนี่ย มาอีกแล้ว เจ้าเล่ห์นักนะ หลอกให้พ่อตายใจก่อนนะฮะ ฮะ ได้ทรงผมใหม่ดื้อกว่าเดิมเว้ยฮะ ฮะ เนี่ยมาให้พ่ออย่างนี้ โอ้ แรงเยอะ ไงเพื่อนเนี่ย เพื่อนเตี้ยต้องอดทน นู่น นี่ก็นอนเกลือน นี่ก็นอนเกลือนตายเกลือน พอแล้วมั้งลิ้นห้อยแล้ว ได้ทรงผมใหม่เล่นโชว์เลย